ชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดไปในในระหว่างวันนะคะ แต่ว่าเราก็ดูที่ราคาปิดเป็นหลักนะคะ การที่ขึ้นกลับมาปิดเหนือบริเวณนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ถือว่ายังสามารถรักษาฐานตามกรอบ Up Trend Line เอาไว้ได้นะคะ แต่ว่า มองลักษณะของการขึ้นเนี่ยก็ยังไม่น่าจะขึ้นได้แรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแนวต้านเนี่ยเยอะมากเลยทั้งแนวต้านหลักบริเวณ หนึ่งสามหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็แนวต้านย่อยๆที่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วก็ประกอบกับเครื่องมือส่วนใหญ่เนี่ยยังให้สัญญาณขายนะคะ เราก็ยังเน้นให้เป็นการรอรับเมื่อมีการปรับลงระหว่างวันโดยมองที่แนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดเป็นหลักเช่นเดิมนะคะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว K-Bank นะคะก็มีลักษณะของการสร้างฐานได้แล้วนะคะบนเส้น ยี่สิบห้า วัน แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะที่เกิดขึ้นในบริเวณเขต Oversold ด้วยนะคะก็มีลุ้นว่าราคาเนี่ยจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะอาจจะ rebound ขึ้นมานะคะอย่างน้อยน่าจะไปแถวๆสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทได้นะคะรับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสิบ ค่ะ ถัดมาเป็นตัวศรีราชานะคะ ตัวนี้ก็หายไปนานนะคะ ราคาก็หลังๆดูเหมือนว่าจะ sideway อยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้volume เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็เริ่มมีสัญญาณซื้อจาก อาร์ เอส ไอ กับ Modify แล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะใกล้จะได้เวลาดีดตัวขึ้นอีกรอบแล้วนะคะสำหรับตัวศรีราชาก็ แนวรับจะอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะคะ ต้าน สี่สิบสาม แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบหก บาทสลึงนะคะ ถัดมาเป็นตัว Susco นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ดูในกราฟ หกสิบ นาทีจะเห็นว่าราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นหลังจากมีการทำฐานไว้ที่ สามบาทยี่สิบแปด นะคะ ก็มีลุ้นว่าน่าจะจบรอบการพักตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ สามบาทหกสิบสี่ แล้วก็ถัดไป สามบาทแปดสิบ ได้นะคะ รับจะอยู่ที่ สามบาทสามสิบสี่ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทสามสิบ ตัวสุดท้ายจะเป็น ยู อี ซี นะคะ ตัวนี้ก่อนหน้านั้นก็ลงมาลึกนะคะ แล้วก็มีการลงมาที่เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ เมื่อวาน rebound ขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าดูในกราฟ intraday เนี่ย อาจจะเห็นแรงเหวี่ยงช่วงท้ายค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะขยับขึ้นไปยังแนวต้านนะคะ ตามกราฟราย หกสิบ นาทีบริเวณ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ได้นะคะ รับอยู่ที่ สามบาทหกสิบสี่ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทห้าสิบแปด ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ